ต้นนี้คือใหญ่มาก ดูครับเมื่อเทียบกับต้นอื่นๆนะครับต้นนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ สำหรับเฟื่องฟ้าสาวิตรี ต้นนี้ สวัสดีครับวันนี้โตโน่ Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูความ ยิ่งใหญ่ความใหญ่อลังการนะครับของเฟื่องฟ้าหรือว่าสาวิตรีนะครับ มาดูครับว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่มะกอกโอลิฟนะครับอย่าสับสนนะครับฝั่งนู้นคือมะกอกโอลิฟนะครับฝั่งนู้นคือมะกอกโอลิฟ แต่ว่าตรงนี้เป็น เฟื่องฟ้านะครับน่าจะเป็นเฟื่องฟ้า เดี๋ยว มาดูต้นนี้ครับ อันนี้เป็นสวนสวนใบพายนะครับอันนี้สวนใบพายพวกนี้ก็หลักหมื่น แต่มาดูอันนี้ครับโอ้โห ไปหามาจากไหนครับ ใหญ่มาก ดูครับเป็นโขดอย่างนี้กันเลย เฟื่องฟ้าหรือว่าเออน่าจะเฟื่องฟ้านะครับอันนี้เฟื่องฟ้า โอ้โหใหญ่จริงๆ โอ้แต่ละต้น นี่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็อาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่า ถ้าเทียบกับต้นอื่นนะครับแต่เทียบกับทั่วไปนี้ต้นนี้คือใหญ่นะครับ อายุนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ นี่ครับมาดูต้นนี้ อ่าราคาโทรสอบถามคุณวิชาได้นะครับ ดูต้นนี้ โอ้โห ยังกะ มะกอกโอลิฟนะครับลีลา ลีลาเขา โอ้โหแล้วก็ต้นใหญ่ลำใหญ่มากนะครับ ดูเทียบกับผมนะครับ ลีลาดีมากครับต้นนี้ อืมต้นใหญ่จริงอะ อายุนี้จะหลายสิบปีนะ ถ้าไม่บอกว่าหลักร้อย ผมไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นเรื่องอายุต้นไม้เท่าไหร่ แต่คิดว่าถ้าไซส์นี้น่าจะเยอะนะเพราะว่าบางต้นเราเห็นตั้งแต่เด็ก พอโตมาก็ยังไม่โตมาก <laughs> จนอายุเราเยอะเลย ก็ยังไม่โตมากนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ โอ้โห แล้วลีลาดีมากนะครับแต่ละต้น ไปตัดทำ bonsai ได้ไหม น่าจะได้นะ ตุ้มนิดเดียวนะตุ้มบางๆนะครับตุ้มบางๆใหญ่จริงๆนี่ครับ ดูต้นนี้สิ โอ้โห เก่าแก่มากเนี่ยก็เขาก็สมบูรณ์นะครับ เนี่ยน่าจะเพิ่งตัดแต่งมานะครับกำลังแตกกิ่งแตกใบ ดูโคน โอ้ใหญ่มาก ต้นนี้ก็ฟรีฟอร์มครับ อิสระเลย มาดูข้างในครับ นึกว่า นึกว่าต้นไม้ใหญ่นะ แต่ว่าไม่ใช่ครับคือเฟื่องฟ้า โอ้โหตุ้มนิดเดียวนะครับตุ้มนิดเดียว โอ้แต่ต้นนี้ ใหญ่มาก นะครับ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งเคยเห็นที่ใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมาดู ต้นนี้ขาวสะอาดดีจริงๆ นี่ครับต้นนี้ขาวนวลเลยนะ โอ้โหใหญ่จริงๆไม่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้นำเข้าหรือว่าอยู่ที่ไทยนะครับแต่ว่า สวยดีนะครับใหญ่มาก นู่นครับต้นนู้นเหมือนกัน ต้นนู้นก็ขาว ขาวสะอาดนะครับต้นนี้เหมือนจะเป็นสาวิตรีนะ คิดว่าเป็นสาวิตรี นี่ครับมาดูไฮไลท์นะครับ ต้นนี้คือใหญ่มาก ดูครับเมื่อเทียบกับต้นอื่นๆนะครับต้นนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ สำหรับเฟื่องฟ้าสาวิตรี ต้นนี้ น่าจะเป็นสาวิตรีนะ เพราะใบเล็กแล้วก็ ดอกเป็นช่อครับ นะครับดอกเขาเป็นช่อนี่ดอกอย่างนี้อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสาวิตรีนะครับ ใหญ่มากนะครับเนี่ยใหญ่มาก สาวิตรีจะไม่มีหนามนะอันนี้มีหนามไหม นี่ครับ ใหญ่จริงใหญ่กว่าผมอีกอะ น่าจะเป็นเฟื่องฟ้าที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้ว เฟื่องฟ้าสาวิตรีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนี่ครับดูครับเยอะมากอยู่นี่ก็มี สิบต้นนะครับมีประมาณเก้าต้นสิบต้นนะครับใหญ่ๆนะครับโอเคครับอันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับเผื่อใครสนใจนะครับที่สวนคุณวิชานะครับตลาดไก่คู่ใครสนใจก็มาชมได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ